สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ เรามาเจอกันใน EP 2 นะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม XAMPP Control Panel นะฮะโปรแกรม XAMPP นะครับ ไปที่ Control Panel XAMPP Control Panel นะครับ กดปุ่ม Start 2 ปุ่มเช่นเคยนะครับ ก็คือปุ่มที่เป็น Apache ที่เป็น Web Server แล้วก็ปุ่มที่เป็น MySQL ที่ใช้เป็นฐานข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถกด Minimize ลงได้เลย หรือพับหน้าจอตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พิมพ์ localhost/phpmyadmin นะครับ คือคำนี้ localhost/phpmyadmin เพื่อเข้าไปสู่ Database นะฮะ เดี๋ยวผมขอโน้ตไว้ตรงนี้ให้ทุกคนเห็นนะครับ นี่นะ localhost/phpmyadmin พิมพ์ที่ URL ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด enter ได้เลย ก็จะเข้าสู่ฐานข้อมูลหรือ Database นะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วเราได้ทำการสร้าง Database ไว้แล้วนะครับ Database ที่เราสร้างไว้ก็คือ ICT 59 นะครับทุกคนก็มี 2 Database นะครับ แต่เราจะใช้ Database ที่ชื่อว่า ICT 59_MMS_DB ใน Database ตัวนี้มีทั้งหมด 3 Table นะฮะ มี Material มี Member แล้วก็ Withdraw นะครับ ฉะนั้นตัว Member ตรงนี้นะครับ ก็คือฐานตารางข้อมูลที่เก็บข้อมูลสมาชิกนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ผมขอเพิ่มข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ ขอเพิ่มข้อมูลเข้าไปก่อน ก็ไปที่ปุ่ม insert ตรงนี้นะฮะ ปุ่ม insert แล้วเราก็เพิ่มได้เลย ผมขอเพิ่มเป็น M001 ชื่อนายรุ่งเรืองนะครับ นายรุ่งเรือง มุสิริส่วนรูปภาพเอาไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่นะครับ Mobile ตามนี้นะฮะ User ผมขอเป็น Admin Admin นะ Admin ขอเป็นภาษาเปลี่ยนภาษา Admin อันนี้ก็เป็น Admin User Password อันเดียวกันนะฮะ Level Admin ผมอ๋อเป็น 1 แล้วก็กด Go ก็จะเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือภาษา SQL เนาะ เราไปที่เมนู Browse ก็จะเห็นข้อมูลเกิดขึ้น ทีนี้ผมก็ทำการ Copy ตัวนี้แหละมาอีก อันนี้เป็น MM M002 นายประสิทธิ์ผมใส่เป็นนายประสิทธิ์นะครับ นาย ประสิทธิ์ การ รูปภาพเอาไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขอื่นนะฮะ เป็นหมายเลขอื่น อันนี้เป็น user คนนี้มีสถานะเป็น user นะ user แล้วก็อันนี้ก็เป็น2กด go โอเคเพิ่มข้อมูลไว้แบบนี้นะฮะ ก็จะมี2 record คนแรกมีสิทธิ์เป็นแอดมินคนที่2มีสิทธิ์เป็น user นะครับสามารถเพิ่มทีหลังได้ นะส่วน mem img ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับเพิ่มแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้คือเพิ่มข้อมูลลงในฐานะ เพิ่มข้อมูลลงในฐานข้อมูลหรือในตารางข้อมูล นะครับในส่วนนี้ ให้เราลองเพิ่มแบบนี้ดูนะฮะ ทีนี้ ฐานข้อมูลเนี่ยเราสร้างเสร็จแล้วแน่นอนฮะ เราจะต้องสร้างหน้าเว็บของเราให้เป็นไปตามที่เราได้ออกแบบไว้ นะสิ่งที่เราได้ออกแบบไว้ก็คือ เดี๋ยวขอเปิดสไลด์ครั้งนู้นก่อนนะฮะ สรุปความต้องการที่จะพัฒนาระบบ นี่ ตามนี้เลย นะครับผู้ใช้ทำอะไรได้บ้างผู้ดูแลระบบทำอะไรได้บ้างและก็ระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทำจัดการเกี่ยวกับ UI สิ่งที่เราจะทำวันนี้นะฮะการดาวน์โหลด template เว็บไซต์อันนี้เราไปหา template จากเว็บไซต์ที่เป็น Google ได้เลยแล้วก็การแยกองค์ประกอบของ template นั้นๆและอาจจะต้องเขียนโค้ดในการ Connect Database และอื่นๆนะฮะและอื่นๆที่คิดว่า เราสามารถทำได้นะฮะอื่นๆนะครับ ก็จะเขียนโค้ดในวันนี้ประมาณนี้นะครับฉะนั้นผมขอเริ่มด้วยข้อแรกเลยก็คือการดาวน์โหลด template เว็บไซต์โดยปกติพวกนี้มันมี template ให้เลือกอยู่แล้วนะคุณก็สามารถไปที่ Google ได้เลย ผมตัวนี้นะผมเคยพิมพ์ไว้ template แอดมินฟรี ไปที่ Google นะฮะ คลิก template แอดมินฟรีตรงนี้นะ ก็จะเห็นตรงนี้ admin and admin and เดี๋ยวมันนะ เปิด Google ขึ้นมาใหม่ดีกว่า เน็ตยังต่ออยู่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เหมือนเน็ตหลุดไปแล้ว ขอต่อ Wi-Fi ใหม่ก่อน ไปที่ Google ใหม่นะฮะ ผมก็จะเข้าไปที่ Template and Template Admin Free เข้ามานี้เลือกตัวแรกเลยนะ ผมเลือกตัวแรกเลย Admin and Dashboard เนี่ย มันมี template เยอะแยะเลยครับที่เป็นของฟรีนะเราสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเลือกให้เหมือนกันนะฮะถ้าผมเลือกตัวไหนก็เลือกตัวนั้นเพราะว่าเวลาแก้ไขแล้วมันจะได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราจะเอาตัวไหน ที่สวยๆหน่อย แล้วก็น่าจะใช้งาน โอเคนะครับ มันมีเยอะเนาะ template พวกนี้เป็น template ที่อยู่ backend ทั้งหมดเลย ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ขอดูก่อน ก็สวยนะ template ตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ดีไซน์สวยเลยนี่ฮะ template ดีเลย โอเคเลยนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราใช้ template ตัวนี้นะฮะก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เลือกตัวนี้นะดาวน์โหลดได้เลยปุ๊บ ดาวน์โหลดเรียบร้อยรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเราได้ template ตัวนี้มาแล้ว template ตัวนี้ผมก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C extract ออกมาก่อนก็ได้นะหรือไปที่ไดรฟ์ C ก็ได้ไปที่ไดรฟ์ C ไปที่ XAMPP ไปที่ htdoc แล้วก็ไปชื่อโปรเจกต์ของเราก็คือ ict59 เพิ่มเข้าไปมันมีไฟล์ index อยู่เนาะเราลบทิ้งเลยอันนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว Ctrl V วางแล้วก็แตก zip ตัวนี้นะฮะ แตก zip ตัวนี้ออก extract ตรงนี้เลยผม extract ไฟล์ออก ผมเอาไฟล์ตรงนี้ออก รอมันแตก zip แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักเลยนะครับ
ครับ
97% ครับ 98% 99% 100% เรียบร้อย เราก็ได้ไฟล์นี้มาตัวนี้เนาะที่เรา extract ไฟล์มา เอาไฟล์ที่อยู่ข้างในนี่ออกมาข้างนอกครับ มันมีหลายไฟล์เนาะเห็นไหม มีหลายไฟล์ ผม copy อันนี้ทั้งหมดนะ Ctrl A Ctrl C นะฮะ เอามาวางไว้ข้างนอก โอเคส่วนตัวนี้ไม่ต้องลบทิ้งนะเอาไว้เป็นต้นฉบับนะฮะเดี๋ยวผมขอแก้หน่อย ว่า template ที่เป็นต้นฉบับนะผมแก้ชื่อไฟล์นี้ออกไป ส่วนตัวนี้ตัวที่เป็น zip อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อได้ใช้ทีนี้ก็ลองรันโปรแกรมดูฮะ รันผ่าน localhost ของเรานะ localhost slash ict 59 ict 59อันนี้คือ เว็บของเราที่เราได้ทำไว้เมื่อกี้เดี๋ยวผมพิมพ์ใส่ตรงนี้ให้นะ นี่ฮะพิมพ์อย่างนี้ localhost แล้วก็ slash ict 59 ict 59นี่คือชื่อโฟลเดอร์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ XAMPP ของเรานะ ก็กด enter ได้เลย นี่ template ตัวนี้ก็จะมา อยู่ที่ อันนี้คือไม่ได้รันผ่านเว็บแล้วนะไม่ได้รันผ่านตัวนี้แล้วนะฮะรันผ่าน ไฟล์ของเราแล้ว อันนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้คือรันแบบนี้แล้วอันนี้คือการติดตั้ง template นะครับการติดตั้ง template ส่วนการแก้ไข นะครับส่วนการแก้ไข template เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้านะครับผมมองว่าเดี๋ยวตัดเป็น EP สั้นๆจะดีกว่านะครับ EP หน้าเราจะแยกองค์ประกอบของ template ตัวนี้ออกแล้วค่อยรวมใหม่นะครับโอเคนะครับ